โอ เคครับอ้าว
I'm John Sinamoi,
ข่าวดังเหลือเกิน
survivor of the
ก็สวัสดีท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dead Island Epidemic นะครับ ก็ <coughs> ขอบคุณ CRNz Game Shop นะครับ ที่ให้เกมนี้มาเล่นกันฟรีๆเลยทีเดียวนะครับนะ เขาอยู่ในช่วง closed beta ของมันนะครับ โอเค เราจะมาทดลองเล่นดูนะครับ ก็เกมนี้มันจะเป็น Dead Island แบบแปลกใหม่เลยนะครับ กลายเป็นแบบยังไงวะ เป็น MOBA นะครับ <coughs> แต่ทำไมเดินใช้ WASD วะ ไอตัวที่อะไรเนี่ย วิเดไม้ เอาเหรอ เอาเหรอ เอาตีดิ ไม่ตีอ่ะ มันจะโหด โอเคครับ กดสุ่มมั่วแป๊บหนึ่ง ไอตัวเนี้ยเคยโดนตีนเปล่า เอาดิ เหมือนจะมันนะฮะ <laughs> โอเค ไป อุ้ย ซอมบี้ จะเอาเหรอ จะเอา จะเอา เอาเหรอ นายจะเอาเหรอ เกมนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันกี่บาทนะฮะ นะ ก็ตามนั้นแหละ ไอ้กิ้งหนี ดูท่าครับ โอ้ยถุยท่าแรง ท่าแรง ทักษะมันดีเหมือนเดียโบเลยนะครับ แต่ว่าการเดินจะเป็นการใช้ WASD นั่นเอง นะ โอเค เปิด อุ้ย จุ๊บ คลิกขวานะครับ เป็นการทุบ เหมือนเดียโบอ่ะ แบบ Facebook ตีอีกดิ อีกทีเดียว level up แม่เจ้า ตีนี่ level up โอเคครับ คืออะไรวะ คืออะไรครับ ให้กูอัพแล้วให้กูทำอะไร มี ulti ด้วยเหรอวะ โอ้ my god MOBA จริงๆเลย กดตัว Q เหรอ เนี่ย โอ้โห ตายแล้วเหรอ อ๋อ ทุบ โยนไม้ สุดยอดครับ โอ้ my god โอ้ my god เลย ไม้หมดเหรอ เอ้ย ตันอ๋อติดตันนะครับมันจะติดตัน เออ เรียบร้อย ตอนนี้ใน map นะฮะเราดู map ก่อน Object อะไรไม่รู้มัน เฮ้ยโอ้โหเจอเรา เฮ้ยเฮ้ยยู ตันเลย นี่ ชื่ออะไรแอมเบอร์นะครับผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าแอมเบอร์นะฮะโอเคไปกันเถอะ นะ ตามมูมาดิครับ ชอบลีลาครับนะ ทำไร แหลกๆนิดนึงนะครับ มันก็ไม่ใช่ตัวเต็มอะไรมากมายนะครับ มันเป็น ตัวทดลองเล่นอยู่นะครับ ไปก็ช็อตดิ ไปไม่ถึง อ๋อตัว E E นะครับ กด E ได้ skill ใหม่ เอาใหม่เอาใหม่รอก่อน เอาไปตีกันเองอีกโอ้ เดี๋ยวครับ กำไปไม่ได้อ่ะ กิ้งก็ไม่ได้เนาะ นะ มันไม่ถึง โอ้ยโอ้ my god ไปไงวะ เดี๋ยว นึกก่อน อ๋อ ตัว C เป็นการเปลี่ยนของแม่ แล้วก็ไม่บอกกันนะครับแม่ C นะครับเป็นการเปลี่ยนของ เรา ยิง สุดท้าย โอ้ยังเหลืออีกหนึ่ง อย่าเหลือเลย ระเบิดลูก นะกลับเป็นเหมือนเดิม เปลี่ยน โอ้ยแหลกนิดนึง นะครับในแมปนะครับด้านขวาบนนะครับมันจะมีสีขาวจุดเล็กๆเนี่ยนั่นคือตัวเรานะฮะ โอเค รุมระยำระดมตีระดมตี นี่ เจ้าอ่ะเอ้ยเจ้าอ่ะ เฮ้ย นี่ผู้หญิงโคตรโหดอ่ะ ตีอย่างเร็วอ่ะจริงๆบอกตรง โอเค ก็เราอาจจะได้ลิ้มรสของแบบว่า Dead Island แบบเก่าๆได้บ้างนิดหน่อยนะครับนิด <laughs> ทำไมต้องนิดหน่อยด้วย นิดหน่อยนะครับก็พวก map อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อะไรที่ดีมากนะครับนะ เล่นก็ง่ายอยู่นะครับเนื่องจากว่า MOBA บาโมโบมาอะไร นะ MOBA นะครับช่วงนี้เกม MOBA ก็ หลากหลายขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะ เอาดิอุ๊ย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 จะเอาเหรอจะเอาเหรอ อีนี่ก็ช้าเหลือเกิน อุ๊ยอุ๊ย ตูมตันไหมลูกตันไหมลูก โป๊ะโป๊ะชึงชึงเลย เรียบร้อยตาย โอ้ยไม่มีฮิวเลย มึงจะเอาอะ ตันตันที่ลูกตัน เฮ้ย แต่ตายแล้วโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ทุบทุบทุบดีมาก โอเคครับผมจะตายแล้วครับพี่น้องครับนะ โอเค ไปเลยลูก ไม่ถึงธงขาวนะครับจะยอมแพ้ถุยไม่ใช่นะ โอเคทุบทุบกระโดด แล้วมันจะฮิวเลือดยังไงดีลูก ฮิวอย่างไร ให้ได้ผลถุย โอเคอุ้ยอุ้ย warp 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 ได้โอ้ผม warp ได้โอ้ my god ท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นมันผมไหม ผม warp ได้ โอเคครับเราจะปล่อยหน้าที่ให้ผู้หญิงตีมอนนะครับเราเดินหนีนะครับโอ้สุดยอดเลย ซอมบี้ ซอมบี้ใช่ไหม Dead Island เป็นเกมแนว MOBA มันเป็นอะไรที่แหวกแนวมากนะครับนะเกมซอมบี้ Survival กลายเป็น MOBA โอ้ my god เลยทีเดียว X นะครับกดตัว X โอเค เฮ้เฮ้ไปไหนต่อ X ไงก็ X แล้วอ่ะ หนึ่งจะโอเคครับแน่ เรียบร้อย เก้าเพนเฮ้ยปกป้องนะปกป้องที่นี่ครับปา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 บปปีปูปืบยิง ยิงดิ ยิงตอนนี้เขาทำการอะไรก็ไม่รู้นะครับ นะฮะใกล้จะครบ 100% แล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้ตีหัวพ่อก็ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ คลิกขวาก็แรงนะแรงแรงกว่าคลิกซ้ายนะครับปืนเนี่ย เยสของ เก็บเลยเก็บเบยเก็บเบยครับนะ up skill แป๊บหนึ่ง หน้าตาดีเลยอะ กดอะไรเปิดของวะ เสร็จแล้วไงต่อครับ เสร็จแล้วแล้วก็วิ่งต่อไปนะครับ สู้ต่อไปครับเลเวล3เหรอมึงอะ จับไฟ กะโหลกกะโหลกพวกเราลาวอ่ะเนี่ยเราลาวเนี่ยเราลาว เราลาวให้ผู้หญิงตีไปแล้วกันนะ เราเทพครับเราอุ้ยนี่มีคนเลยสัตว์อุ้ยยิง ไม่อย่าเพิ่งมายิงกันเองโอ้ my god เราก็พวกเดียวกัน เราก็คนเหมือนกันเด้อ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ตื้อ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  ตื้อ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 เรียบร้อยครับเตี้ยงมาหนึ่งครับนะ เสร็จกูเลย แน่ เราดักซุ่มครับเราดักซุ่มครับ ปังชึกชึกปังชึกชึกปังเลยทีเดียวนะ เย็ดกูฆ่าได้กูเทพครับเทพซ่า ทำโอเคครับตอนนี้นะครับมาความคืบหน้านะซอมบี้แอปเซอร์อะไรไม่รู้มันนะครับอ๋อมันแกล้งโง่ครับเลยแอปเซอร์ครับถุยคนละเซอร์โอเค โอเค โอเค ตอนนี้ก็เจออ้าวอี นี่มันฆ่าเราฆ่าไปแล้วไม่ใช่เหรอโอ้โหมันคืนชีพได้โอ้
Took you guys long enough.
my god โอ้ my gosh โอ้ my gosh โอเคครับเดินฟอบ X ตัว X นะครับ X เอาใหม่อีกที เย่ อุ้ยบอส บอสซี่ปีกระจาย หัวโดน เพิ่งโอ้ my god อย่าเพิ่ง เอาดิมึงยาวเหรอ เดี๋ยวโอ้โหพ่อมึง พ่อมึง
This is too much for us.
โอ้ my god
Hold them off. Get in, we're out of here.
โอ้ โอ้ my โอ้ my ไม่อย่า โอเคอย่าบอกว่าจบด่านแล้ว เย้ขับรถไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับโอ้โหไม่รู้เห็นภาพเลยนะครับภาพมืดไปหมดแล้วตอนนี้นะฮะ ฮัลโหลฮัลโหล test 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 ต่อนะเมื่อกี้กู fail ไอ้สัส ก็ถือว่ามันใช้ได้เลยนะครับเกมนี้นะฮะก็มาเรามาดูกันนี่ว่า จะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ครับไม่ได้โอเค อ่ะก็เกมนี้รีบไปจับจองกันได้เลยนะครับที่ Nova Game Steam นะครับหรือ CRNz Game Shop นะครับ ก็ตอนนี้Nova Game Steam นะครับเขากำลังแจกกิจกรรมเกมนี้อยู่โอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากนะครับก็ไปจับจองกันเลย ไปเล่นก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวให้ลิงก์ไปทางด้านล่างนะครับและต่อมาครับเราจะมาแนะนำตัวละครในเกมนี้ก่อนนะครับนะเล่นไปเมื่อกี้ไม่รู้เรื่องเลยชื่ออะไร โอเคครับ เราเข้าตัวละครแรกเราเลยนะครับ ชื่อว่าเบิร์กนะครับเป็นสายแท้งนะฮะ ก็ สายแท้งเลยทีเดียวนะดูจากรูปร่างแล้วก็มันคงไม่เป็นสาย sup หรอกเนาะ นะ โอเคครับนะ power นะครับ674นะครับ เลือด728นะครับพลังโจมตีมีด 100% นะครับ อะไรอย่างอื่นก็ 100% นะฮะโอเค boost นะครับ boost ให้มันก่อน คือกูจะทำเพื่อ โอเคครับ ก็ต่อไปครับแอมเบอร์นะครับ ผู้หญิงคนแรกที่เราเจอมาเมื่อกี้นะครับ ก็ เธอคนนี้นะครับนะ ผมก็ไม่รู้ว่าสายอะไรนะครับ power นะครับ 6 6.9 นะครับนะ 6.9 เมื่อกี้ก็ 7 จุดเท่าไหร่ไม่รู้ลืม 74 จุดนะ เลือดแกเยอะมากนะครับ 1,069.5 นะ การโจมตีแบบแม่นยำนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า โอเคแล้วก็ ไอ้นี่ครับนะเสื้อเหลืองนะครับ เสื้อเหลืองใส่แว่น เอ้ยอย่าเข้าการเมืองไม่เอานะเสื้อเหลืองใส่แว่นของเรานะครับ ก็ พลังโจมตีนะครับ 71.4 นะครับนะ เลือด 1,300 1,032 นะครับจุดศูนย์ พลังแม่นยำในการโจมตีใช้มีดนะครับ 85 ใช้ปืนนะครับ 115 อันเองนะฮะ โอเค ตอนนี้มันยังเวล1อยู่นะครับ มันยังกะโหลกกากอยู่เลยนะ ต่อไปครับคนสุดท้ายนะครับซิสนะครับ ก็ เนี่ยตีเท่ามันนะครับ ตีเท่าไอ้เสื้อเหลืองนะครับ อุ้ยเข้าการเมืองปะวะ ก็นะมันจะใช้ นี่อาวุธระยะประชิดอะจะดีกว่าไอ้นี่นะครับไอ้หนวดเนี่ยไอ้ขาวไอ้หัวขาวเนี่ยนะครับ ก็จะเยอะนะฮะ115กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งเจ๋งอยู่นะครับ ใครที่ชอบเอาเราอาวุธระยะประชิดนะ ก็ตัวนี้เบยนะโอเค ก็ งั้นก็ขอจบการรีวิวครั้งแรกนะครับกับเกมนี้เป็นครั้งแรกไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็เจอกัน part หน้านะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ ก็เจอกันแล้วกัน โอ้ไอ้เหี้ยนี่เป็นไรนะ โอเคก็เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย